สวัสดี
ครับผม
สวัสดีค่ะเช้าสุดปอก โอ้ยมองไม่เห็นเลยมั้งนะ8 โมงเช้านะคะทุกคนก็คือเฟิร์นจะต้อง <coughs> ทุกคนจะต้องตื่นมาจามนะคะไม่ใช่ สั่งข้าวให้พี่อาร์มเพราะเขาจะต้องกินข้าวทุกวัน9 โมงเดี๋ยวขอสั่งข้าวให้พี่อาร์มแล้วก็ ลงไปเอาข้าวให้พี่อาร์มนะคะ
ดูเหนื่อยที่ได้ในวันนี้
ดูเหนื่อยให้ได้ในวันนี้ โอเคครับผมสวัสดีนะครับสุดปอก กลับมาอยู่บ้านอยู่ในห้องดำนี้เป็นคืนที่2แล้วนะครับ วันนี้วันที่ผมถ่ายทำนี้เป็นวันศุกร์นะครับผมจริงๆแล้วตามกำหนดการนะครับผมต้องออกจากโรงพยาบาลประมาณวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์นะครับผมก็เลยต้องกักตัวอยู่ที่บ้านก่อนน้องเฟิร์นก็อยู่อีกห้องหนึ่งนะครับนี่แหละก็ด้วยความว่างผมนะครับผมไม่มีอะไรทำก็ตื่นเช้าๆมาก็มาออกกำลังกายยาที่หมอให้มานี่ก็กินหมดแล้วนะครับฟาโวเวอะไรไม่รู้นะครับยาต้านไวรัสโควิดนะครับผมก็กินหมดเรียบร้อยแล้วก็ยังปรึกษาหมออยู่ตลอดเรื่อยๆนะครับว่าต้องดูแลตัวเองยังไงหรืออะไรเงี้ยนะครับผมโอเคเช้านี้นะผมเดี๋ยวผมไปอาบน้ำอาบท่าแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมมาทำอะไรบ้างในห้องดำนี้นะครับ <laughs> ไม่น่ามีอะไรทำหรอกนะ <laughs> โอเคครับผมยังไงก็ใครที่กำลังทานข้าวอยู่ก็ขอให้ทานอย่างอร่อยแล้วกันนะครับผม อาบน้ำดีกว่า
โอเคค่ะทุกคนข้าวของพี่อาร์มได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ร้องทำไมรอแป๊บหนึ่งขอแม่แป๊บหนึ่ง นี่นะคะข้าวต้มหมูโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปจัดใส่จานอะไรให้เขา อุ๊ย โอเคทุกคนเฟิร์นไม่สามารถถือไปมือเดียวได้เดี๋ยวเราเอาขึ้นไปให้พี่อาร์มกันไป
โอบกอดหัวใจ ของฉันเอาไว้ นาน โอเคเรียบร้อยเสร็จแอบดูกันไม่มีใครอยู่โอ้โห ทำไมมันนองครับโห โอ้โหน้ำนองสยองขวัญ <laughs> อันนี้ก็เป็นข้าวที่น้องเฟิร์นเอามาให้นะครับผมถ้าเกิดใครเคยดูคลิปผมเมื่อพักหนึ่งมาแล้วนะครับผมคลิปในช่อง AO เนี่ยครับผมเคยกักตัวอย่างนี้แล้วครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนั้นตอนที่แยงจมูกให้เด็กฝึกงานคิดว่าเด็กฝึกงานขึ้น2ขีดนะครับก็เลยต้องกักตัวอันนั้นนะคือของปลอมนะครับผมอันนั้นนั่นคือเครื่องมันรวนนะครับแต่อันนี้คือของจริงที่ผมต้องมากักตัวที่ห้องดำแบบนี้นะครับ โอ้ดูดิอยู่ตั้งแต่ในห้องเนี้ยแต่ก็ดีในห้องนี้มีทุกอย่างครบนะครับทุกคนสิ่งที่ผมจำเป็นไว้ในการทำงานครบครันนะครับก็ทำให้คลายเบื่อไปได้ดีกว่าไปอยู่โรงพยาบาลหรือว่าโรงแรมคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดเป็นปกติแล้วอ่ะกลับมาก็ต้องกักตัวอีก 5-7 วันนะครับถึงจะสามารถออกไปใช้ชีวิตตามปกติได้นะครับเพราะว่าเชื้อมันยังสามารถเผยแพร่ได้อยู่นะครับต้องทำกันอย่างระมัดระวังเลยที่บ้านนะครับผมอ่ะโอเคนี่ก็เป็นข้าวมื้อเช้านะครับผมพี่น้องเฟิร์นหามาให้เป็นข้าวต้ม น้ำปริ่มทุกคนดูดิเป็นโคตรปริ่ม <laughs> เกือบหกอ่ะโอเคอัปเดตอาการนะผมตอนนี้น้ำมูกผมหายแล้วน่าจะ 98% ครับทุกคนเพราะว่ามันยังมีแบบว่า นิดๆหน่อยๆแบบซึดๆนิดๆหน่อยๆนะครับผมพอไม่เจ็บแล้วยังคันอยู่นิดๆนะครับผมทำให้ไอบ้างวันหนึ่งไอประมาณสัก3ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมส่วนหวัดเบิดไข้เคยหายหมดแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ได้กลิ่นแล้วครับ <laughs> ตอนได้กลิ่นเนี่ยคือไปตอนนั่งขี้ครับทุกคนขี้ไปตุ๋มตุ๋มตุ๋มทีนี้เฮ้ย อีขี้ได้กลิ่นขี้ <laughs> ดีใจที่ผายได้กลิ่นขี้ตัวเองนะครับผมแล้วก็รีบออกมาลองกินข้าวนะครับผมเพื่อที่จะลองรสชาติดูว่าได้รสชาติหรือเปล่านะครับ ที่สุดแล้วมนุษย์ของเรานะครับผมรูปรสกลิ่นเสียงได้นี่ก็สุดยอดที่สุดแล้วนะครับ วันทั้งวันนี้ผมก็จะนั่งหน้าคอมแล้วก็ทำงานไปนะครับผมตอบเมลแล้วก็คิดไอเดียคิดคอนเทนต์ohana นะครับแล้วก็คอยโทรคุยกันกับทางไออองตองนะครับผมว่าจัดแจงงานยังไงบ้างและตอนนี้ที่ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศก็จะเป็นอองตองนะผมที่จะเป็นตัวแทนผมนะครับคอยจัดแจงให้พวกบรรดานักแสดงทั้งหลายหรือว่าทีมงานทั้งหลายทำงานกันนะครับผมทุกคนคงไม่เห็นผมในคลิปohanaเยอะมากนะครับอย่ากดกันนะครับเพราะผมเป็นอย่างนี้นะครับแต่งานมันก็ต้องรันต่อไปนะครับผมมันไม่สามารถหยุดได้ไม่ใช่ว่าผมคนเดียวเป็นแล้วต้องหยุดบริษัททั้งหมดเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมครับต้องทำงานต่อไปนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอซัดข้าวก่อนแล้วกันนะครับค่อยว่ากันนะฮะ
มา โอ้โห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 เฟิร์นให้ข้าวพี่อาร์มเสร็จนะคะ ก็จะปล่อยให้อัลฟาออกมาเดินเล่นแล้วเฟิร์นก็จะรดน้ำต้นไม้นะครับ นั่งอาบแดดว่ะน้องอาบแดดเหรอลูก อุ้ยมาโนดก็ตื่นเหมือนกัน คนดูเด้สวัสดีมาโนด น้องไม่เล่นน้ำลูก ออกมาเร็วมานี่มา โอเคค่ะทุกคนมาโผล่ที่นอนอีกแล้ว <laughs> ก็รดน้ำต้นไม้ให้ข้าวอัลฟาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเฟิร์นก็จะขึ้นมานอนต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็จะตื่นอีกทีก็ประมาณ 11 โมงประมาณเที่ยงนะคะ ประมาณนั้นนอนก่อนค่ะ
อ่ะโอเคผมก็กำลังนั่งคิด คอนเทนต์คิดไอเดียของ ohana อยู่นะครับผมก็เลยนึกอะไรดีๆได้นะครับก็อยากจะมาแบ่งปันให้ฟังกันนะครับสำหรับใครที่กำลังทำอาชีพนี้หรือว่ายูทูบเบอร์นะครับผมในอาชีพแบบนี้แบบเราเนี่ยนะครับหลายๆคนก็ถามนะมันถามว่าพี่อาร์มคิดคอนเทนต์ยังไงคิดยังไงให้ออกอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงไม่ให้มันตันนะครับจริงๆแล้วนะการคิดคอนเทนต์นะก็เหมือนที่ผมทำเพลงแหละครับคิดไม่ออกให้ออกไปคิดนะครับออกไปคิดข้างนอกนะครับผมจริงๆแล้วคิดอยู่ในห้องเนี้ยให้ตายคิดไม่ออกหรอกแต่มันก็จะมีหลักการที่คอยช่วยให้เราคิดได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะบอกว่าที่ยูทูบเบอร์หลายๆคนทำมันอยู่เนี่ยนะครับมันไม่ใช่สิ่งใหม่เลยนะครับทุกอย่างมันคือสิ่งเก่าทั้งนั้นแค่เอามาประยุกต์เอามาปรับใช้ใหม่นะครับทุกคอนเทนต์มี reference หมดนะครับสมมุติว่าคุณเป็นคนผลิตหลอดดูดน้ำนะครับหลายทางเลยขึ้นมาปุ๊บเข้าปากตัวเองได้ยื่นไว้ให้ปากคนอื่นม้วน2รอบเป็นรูปหัวใจแล้วก็ม้วนไปให้คนอื่นเป็น3ทางเงี้ยแล้วคุณบอกว่าเอ้ยเนี่ยคือสิ่งใหม่มันก็คือหลอดครับยังไงมันก็คือหลอดนะครับคุณแค่เอาไป adapt เอาไปพัฒนาขึ้นเอาไปรีเมคเอาไปแล้วแต่จะพูดจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่นั่นน่ะยังไงมันก็คือสิ่งนั้นอยู่ดีนะครับผมเพราะนั้นจะหาสิ่งใหม่กับอาชีพนี้ค่อนข้างยากนะครับมันก็คือของที่ซ้ำๆกันแต่ว่าเอาไปปรับใช้เอาไปเปลี่ยนให้มันเป็นรูปแบบของตัวเราเองให้มันเป็นรูปแบบช่องเราเองให้มันมีกลิ่นอายของช่องเราเองนะครับอย่าเอาไปทั้งยวงมีหลายๆคนคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์ว่าอยากให้ ohana ทำคลิป อะไรนะผมลืมชื่อคำต้องห้ามคำต้องห้ามของพวกพี่ๆเทพลีลานะครับผมชอบนะคอนเทนต์ดีมากเลยครับฮามากตลกมากครับมันดีจนเราไม่สามารถไปเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอะไรมันได้แล้วถ้าเกิดผมจะทำก็คือผมต้องยกของเขามาเล่นทั้งยวงต้องมานั่งเรียงกันแล้วก็เอาคำแปะหัวแล้วก็เล่นกันมันเหมือนครับมันเหมือนเกินไปแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ ohana จะไม่ทำแบบนั้นนะครับ ohana จะปรับเปลี่ยนรูปแบบผมไปเจอมันเนี่ยที่ผมได้ reference จากคอนเทนต์นู้นคอนเทนต์นี้จากต่างประเทศมั่งจากช่องนู้นช่องนี้มั่งเวลาผมชอบคอนเทนต์ไหนครับผมจะดึงกลับมาแล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนใส่อารมณ์เป็น ohana ใส่ความเป็น ohana เปลี่ยนเป็นแต่งตัวไหมเปลี่ยนการเปิดรายการไหมหรือเปลี่ยนกติกาบางอย่างไหมแต่ยังคงคอนเซปต์นั้นไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นแหละคือการปรับเปลี่ยนนะครับผมจะไม่ดึงคอนเทนต์ของใครมาทั้งยวงนะครับผมแต่ถามว่าเอามาใช้ไหมเอามาใช้ครับผมไม่สามารถคิดเองได้ครับไม่สามารถแบบโอ้นี่แหละคือคอนเทนต์ใหม่ของฉันไม่มีครับไม่มีแล้วผมก็เชื่อเลยว่าน้อยคนมากที่จะทำได้ทำไมบังเอิญจริงๆหรือไม่ก็เก่งจริงๆนะครับเพราะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับผมกับการที่จะโดนหาว่าก๊อปคอนเทนต์หรืออะไรแบบเนี้ยนะครับผมอยู่ที่ว่าเราอะเอามาปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นตัวเราเองจริงๆหรือเปล่าคำพูดเราเองจริงๆหรือเปล่าตัวตนของเราจริงๆหรือเปล่านะครับคอนเทนต์เลียนแบบกันได้ครับไม่มีปัญหาถ้าเกิดใครที่กำลังทำอาชีพแบบนี้อยู่นะครับสู้ๆนะครับผมทำให้ดีที่สุดนะครับผมหลายคนก็แชทมาถามใน inbox ของผมบ้างใน Instagram บ้างในเฟซบ้างนะครับผมว่าสอนการทำ YouTube หน่อยทำยังไงดีทำไมทำไปแล้วคนไม่ดูทำไมไม่มีคนดูเลยผมจะบอกกับทุกคนแบบนี้เลยนะการทำ YouTube นะครับผมมันใช้เวลานะครับถ้าเกิดคุณจะมาทำเดือน2เดือนแล้วก็มาบ่นว่าโอ้ยไม่มีคนดูเลยคุณล้มเลิกความคิดการทำอาชีพนี้เลยครับ ถ้าเกิดคุณอยากเป็นเหมือน ohana ทำมา5ปีสิครับทำ6ปีสิครับลุยต่อไปครับทุกคนอย่าไปท้อครับอย่ามองว่า ohana ประสบความสำเร็จแล้วนะครับให้มองว่า ohana เริ่มมายังไงนะครับพวกเราก็เริ่มมาศูนย์เหมือนกันเดือน2เดือนแรกไม่ใช่เดือน2เดือนแรกด้วยปี2ปีแรกไม่มีใครดูเหมือนกันนะครับ ohana ลุยกันมา5ปีแต่ปีนี้เข้าปีที่6แล้วนะครับผมมันเลยได้แบบนี้พวกผมไม่หยุดทำกันนะครับทุกคนก็สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวผมทำงานก่อนแย่ ชิบหายแล้ว โอ้แดดผมตากกางเกงเรื่องนี้นะครับกางเกงออกกำลังกายนะครับมันร่วงไปอย่างนี้ครับ <laughs> เวยนี่โอ้กางเกง ต้องหาตัวช่วย มันสั้นไปนิดนึงครับ นี่แหละไม้โกโป สบายเบลือสะดือโบ มันไม่มีที่ตากกันในห้องเนี้ยตากไหนดีวะเนี่ยพลาดไปก่อนแล้วกันเนี่ยแหละครับอยู่ในห้องเล็กๆเหลี่ยมๆดำๆอย่างนี้ก็มันไม่ค่อยมีอะไรทำมากนะครับก็ทำแต่งานนะครับผมคิดงานคิดคอนเทนต์นู่นนี่นั่นเดี๋ยวพอเที่ยงน้องเฟิร์นก็เอาข้าวมาให้ทานนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายๆผมจะเปิดหนังดูแล้วก็จะเงียบหลับกลางวันซะหน่อยแล้วกันแล้วก็ตื่นมาคงจะออกกำลังกายตาม step ไปนะครับทุกคนอย่าเบื่อกันนะครับถ้าเกิดคลิปมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับผมอยากจะพยายามทำให้ทุกคนดูกันนะทุกๆวันเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ก็กลัวทุกคนจะบอกว่าคลิปมันไม่มีอะไรนะครับ <laughs> มันน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับผมได้นั่งอ่านเพลินๆนะครับคลิปที่แล้วผมก็อ่านเพลินมากครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับมีหลายคนนะหลายคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ประมาณว่าดูอยู่ตลอดนะแต่ไม่เคยคอมเมนต์อันนี้คอมเมนต์แรก ขอบพระคุณมากๆคอมเมนต์ทุกๆคลิปเลยก็ได้นะครับพูดคุยกันเวลาผมไม่มีอะไรทำผมชอบนั่งอ่านคอมเมนต์ของทุกคนนะครับแล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวเองแล้วก็ได้รู้ด้วยว่าทุกคนรู้สึกยังไงมีความสุขที่ได้ดูคลิปผมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคค่อยว่ากันนะครับ
จะเอ๋โผล่มาอีกทีก็คือเที่ยงแล้วนะคะ นี่แล้วก็กำลังจะเอากับข้าวมื้อเที่ยงนะคะ ขึ้นไปให้คนไข้ กับข้าวมาส่งค่ะ ไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะคะ อยู่บ้านเดียวกันแต่ก็ไม่เคยเจอหน้ากันเลย จนจะลืมหน้าแล้วตอนเนี้ย โอเคค่ะทุกคนส่วนตัวเฟิร์นนะคะณตอนนี้ก็คือขออาบน้ำก่อนดีกว่าตั้งแต่เช้าและยังแบบไม่ทำอะไรเลย นี่นะคะเฟิร์นกับพี่อามก็แยกห้องน้ำใช้กันด้วย เฟิร์นมาใช้ห้องน้ำข้างล่างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ข้าวมาส่งจ้าแตงกวาผัดไข่นะครับผมบอกกับน้องเฟิร์นนะผมจะไม่คิดเมนูเลยนะครับจะทำให้เหมือนอยู่โรงพยาบาลอยากให้ผมกินอะไรก็สั่งมาเองแล้วกันนะครับ <laughs> สนุกดีเหมือนกันนะมันได้ลุ้นดีเนี่ยผมกลับมาอยู่บ้านอย่างที่บอกไปผมก็ทำตัวเหมือนเดิมเหมือนอยู่โรงพยาบาลเลยครับผมก็คือตื่นเช้าออกกำลังกายตอนเช้ากินข้าวเช้าตอน9 โมงกินข้าวเที่ยงแล้วก็กินข้าวเย็นตอน5 โมงออกกำลังกายผมทำอย่างนี้มาประมาณน่าจะเข้าวันที่6แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มชินนะครับเริ่มชินกับการทำตัวแบบนี้แล้วมันรู้สึกว่ามันดีมากเลยทุกคนดีอ่ะ
นี่เหรอรสชาติแตงกวา <laughs> ชีวิตผมตอนปกตินะครับผมตอนที่ยังไม่ได้เป็นโควิดก็คือผมเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้วแต่ก็ไม่เช้าขนาดนี้ประมาณผมตื่นประมาณ8โมงนะครับ8โมงตื่นมาก็โหลดก่อนโหลดใช้เวลาโหลดนานครับประมาณครึ่งชั่วโมงตื่นมาผมก็นั่งสมาธิแล้วก็อ่านหนังสือนะครับข้าวเช้าไม่ค่อยได้กินครับจะไปกินตอนข้าวเที่ยงหรือว่า11โมงอะไรเงี้ยยาวเลยแล้วก็กินอีกทีตอนประมาณเย็นๆประมาณ6โมงถึงทุ่มหนึ่งแล้วก็จะกินอีกทีหนึ่งตอนประมาณ3ทุ่มถึง4ทุ่มครับผมกินแบบนี้แล้วเวลาบางวันวันไหนที่ปาร์ตี้นะก็ว่าโอ้โหหนักครับกินเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ยกินเหล้ากินเบียร์เสร็จกลับมามันหิวทุกคนผมรู้ทุกคนเป็น <laughs> กินเหล้ามาใช่กลับบ้านมาโอ้ยจะนอนแล้วเว้ยมาม่าสักหน่อยดีกว่าวะครับห่อหนึ่งหรือ2ห่อไปเลยจุกๆไข่หน่อยในตู้เย็นมีอะไรมาหมูสับเปล่าว่าเอาใส่ไส้กรอกมีใส่ เปิด Netflix ดูกินไปเมาๆโอ้โหยิ่งเมายิ่งอร่อยแล้วก็ไปนอนกดไหลย้อนตอนคืน โอเคครับเดี๋ยวผมขอกินข้าวมื้อนี้แล้วก็กินเสร็จผมจะคิด งาน ohana อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะหาอะไรดูไปเพลินๆนะครับแล้วคงจะงีบสักประเดี๋ยวนะครับผมโอเคงั้นค่อยว่ากันนะครับ
แม่จามเฉยๆ ยังรอดอยู่นะคะทุกคน <laughs> ก็คือวันนี้เป็นวันที่7แล้วที่พี่อาร์มอะได้ตรวจเจอเชื้ออะไรเงี้ยแล้วเฟิร์นก็เอาจริงๆก็ค่อนข้างจะเสี่ยงสูงอยู่นะเพราะว่าอยู่ด้วยกันทุกวันอะแต่ก็ไม่ได้มีเชื้อนะคะก็งงเหมือนกัน <laughs> ตัวท้วนแยงมันแสบจมูกแล้วเนี่ยไม่มีใครเล่นกับอัลฟาเลยผมคิดถึงพ่อจังเลยครับ <laughs> อัลฟาเนี่ยเวลาเขาอยู่กับเฟิร์นอะเฟิร์นจะเป็น feel แบบว่าปล่อยให้เขาแบบวิ่งเล่นในบ้านไปเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ถ้านางอยู่กับพี่อาร์มอะพี่อาร์มเขาจะแบบว่าปล่อยอัลฟาออกมาแล้วพี่อาร์มก็จะเล่นด้วยแบบเล่นเยอะมากเล่นหนักมากพอแบบเหนื่อยทั้งคนทั้งหมาอย่างเงี้ยพี่อาร์มก็จะแบบเอาอัลฟาเข้าไปเก็บในกรงมันก็เลยเหมือนแบบคนละอารมณ์มั้ง <laughs> เพราะว่าเนี่ยพอเฟิร์นปล่อยเขาออกมาใช่ไหมแล้วเฟิร์นก็ทำนู่นทำนี่อะไรไปเรื่อยของเฟิร์นอย่างเงี้ยเฟิร์นอาจจะแบบไม่ได้เล่นกับเขาเงี้ยเขาก็จะมีความร้องจะมีความแบบงิ้งงิ้งงิ้งอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมากแค่แบบเดินไปเข้าห้องน้ำก็ร้องแล้วซึ่งฟ้าไม่เคยเป็นช่วงนี้เขาก็เลยแบบคิดถึงพ่อจังเลยครับใช่ไหมเนี่ยน้องคิดถึงพ่อเนี่ยโอเคค่ะทุกคนมีน้องนะคะส่งของมาให้พี่อาร์มซึ่งเฟิร์นก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นของแฟนคลับส่งมาให้หรือว่าอันไหนที่พี่อาร์มสั่งมาเองอะไรเงี้ยเฟิร์นก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดแทนพี่อาร์มให้ละกันนะคะ ว้าวมันคืออะไรครับเนี่ยอุ้ยเธอมันแตก แล้วก็มีซองอะไรด้วยนะคะอันในซองสายฝากให้พี่เอลแซงส่วนพวงกุญแจหมีปูให้พี่เฟิร์นแล้วก็นกให้พี่อาร์มอ๋ออันนี้ของเฟิร์นขอบคุณนะคะแล้วก็อันนี้ของไอแอลแยกเอาไว้แล้วก็นกให้พี่อาร์มคือนี้เหรอ <laughs> มันแตกอ่ะแป๊บหนึ่งนะ ขอบคุณที่พี่ทำช่อง ohana AO Story ติดตามมานานมาก ขอบคุณที่มีพวกพี่ช่วยสร้างความสุขและหนูขอติดตามพี่แบบนี้ไปเรื่อยๆฮิวใจได้ดีมากๆ อยากให้พี่ได้รู้ว่าพี่ได้ช่วยผู้ป่วยโรคซึมเศร้าอีกหลายๆคน อาจจะไม่ใช่หนูคนเดียวรู้สึกขอบคุณมากๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแทนพี่อาร์มด้วยนะคะเฟิร์นต้องขออนุญาตนะคะ เปิดของแทนพี่อาร์มนะ ขอขอบคุณนะครับขอแกะได้ไหม มันเป็นกระถาง อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ <laughs> น่ารักดี เอาไว้แบบไปห้อยต้นไม้อะไรเงี้ยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แต่ว่าน่าจะต้องซ่อมก่อนแหละ เฟิร์นว่ามีอีก อุ้ย อัลฟา ไวจริงเชียว โอเคค่ะ อันนี้เป็นหมวก คือแบบหมวกเดินป่า อุ้ยน่ารักมาก มีโน้ตมาด้วยนะคะ ขออนุญาตอ่านโน้ตแทนพี่อาร์มนะ สวัสดีค่ะพี่อาร์ม ติดตามช่อง ohana และ AO Story มาตลอด ชอบพี่ๆมากๆ เครียดๆ เวลาเปิดดูก็สบายใจขึ้นทุกครั้ง ขอบคุณที่สร้างเสียงหัวเราะให้พวกเราฟังนะคะ เห็นในคลิปพี่อาร์มชอบใส่หมวก bucket เลยอยากส่งหมวกทางร้านให้พี่ใส่ หวังว่าจะชอบและถูกใจนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแทนพี่อาร์มด้วย ชื่อร้าน GB Bucket นะคะโอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใครอยากได้หมวกก็ไปอุดหนุนกันได้นะ ชิ้นสุดท้ายเหมือนจะเป็นเสื้อ มีจดหมายมาด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเฟิร์นอ่านจดหมายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณอาร์ม ทางร้านเป็น FC คุณอาร์มติดตามผลงานดูทุกคลิปทุกช่องทาง เห็นคุณอาร์มกับน้องเฟิร์นชอบใส่เสื้อยืดเลยส่งสินค้าทางร้านมาให้ค่ะขอให้คุณอาร์มและน้องเฟิร์นทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ คนดูมีความสุขมากเป็นกำลังใจให้นะคะ ธนพันธ์เสื้อยืด ขอบคุณมากๆเลยครับผม <laughs> ให้มาเยอะมากขอบคุณแทนพี่อาร์มด้วยนะคะ เย้โอเคค่ะ หมดไปแล้วนะคะสำหรับของก็เหมือนเดิมนะคะ ใครที่จะส่งของให้พี่อาร์มเขาก็จะเอารายละเอียดนะคะ ที่อยู่ลงไว้ให้ใต้คลิปอยู่แล้ว ใครจะส่งอะไรมาก็ส่งมาได้เลยนะคะ โอเคเฟิร์นขอไปกินข้าวก่อนดีกว่า โอเคค่ะทุกคนโผล่มาอีกทีก็คือแบบเย็นเลยละกันนะคะ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา 4:30 นะคะ เฟิร์นจะออกไปซื้อข้าวให้พี่อาร์มนะคะ ที่ตลาดโดยการที่เหมือนเดิมแน่นอนอยู่แล้วแว่นไอ้แดงไป ตามล่าหาข้าวหน้าปลาแกะนะคะ วันนี้คนไข้เขา request มาว่าอยากกินเมนูนี้ในมื้อนี้ จะบอกว่าเฟิร์นไม่เคยมาเดินตลาดเลย ก็เลยไม่รู้ว่าของกินมันอยู่ตรงไหน <laughs> เย้ทุกคนเจอแล้ว เอาข้าวปลาแกะกล่องหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะนี่ <laughs> ก็มีสลัดโลของเฟิร์นเองด้วยไปเจอกันที่บ้าน น่าจะกำลังออกกำลังกายอยู่ ส่วนวันนี้นะเฟิร์นก็จะออกกำลังกายเหมือนกันค่ะทุกคน การออกกำลังกายของเฟิร์นจะไม่ใช่เต้น cardio ไม่ได้แบบอะไรแบบนั้น แต่จะเป็นการเต้น cover <laughs> โอเค เราไปออกกำลังกายกันบ้างดีกว่าค่ะ ไป
โอเคครับผมออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็มานั่งทานข้าวเย็นนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าข้าวเย็นคืออะไรนะครับหรือว่ารู้แล้วน้องเฟิร์นบอกยังไม่รู้ อาบน้ำดีกว่า
โอ้คือข้าวหน้าปลาแกะนะครับ 1 2 3โคตรดีวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผมจะพยายามทำ vlog แบบนี้เรื่อยๆนะครับผมทำลงบ่อยๆจนกว่าผมจะหายเลยแล้วกันนะครับผมและจนกว่าผมจะได้ออกไปข้างนอกเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะอย่างที่บอกไปว่าไม่รู้คลิปนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่าว่าคนทุกคนจะชอบหรือเปล่าชอบไม่ชอบยังไงก็ลองเม้นบอกดูนะครับผมโอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบ vlog นี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ AO ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอเคครับผมมีคน direct IG มานะครับบอกว่าอยากเห็นผมตอนตัดคลิปช่วงที่แกะกล่องนะครับผมว่าตัดยังไงช่วงนี้นะครับผมช่วงที่แกะของอะไรพวกนี้ผมจะแทบจะไม่ได้ดูภาพเลยนะครับผมดูแต่เส้นเสียงครับอันนี้คือเส้นเสียงนะครับสังเกตว่าจะมีเส้นเสียงเด้งขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเราก็ตัดช่องว่างออกให้หมดเอาแค่เสียงแป๊กนี้นะครับผมมาดูกันว่าจะออกเป็นยังไงนะครับ
มาดูกันว่ามันคืออะไรบ้าง ว้าว
โอเคดูนะครับ
มาดูกันว่ามันคืออะไรบ้าง ว้าว
จบ